ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของ Facebook ครับสำหรับใครที่ใช้งาน Facebook อยู่แล้วสงสัยว่ามีคนแอบใช้งาน Facebook ของเรา หรืออาจจะตรวจเช็คนะครับว่าเรามีการเข้าสู่ระบบ Facebook ของเราไว้ที่ไหนบ้างนะครับ เพื่อที่จะป้องกันความปลอดภัยเกี่ยวกับบัญชีของเรานะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเช็คดูว่าใครแอบใช้ Facebook ของเราหรือเปล่า หรือเราไปล็อกอินไว้ที่ไหนไว้หรือเปล่านะครับ ว่ามีการเข้าสู่ระบบไว้ที่เครื่องไหนบ้างนะครับ ซึ่ง Facebook เนี่ยมันก็จะมีให้เราดูว่าอุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบอยู่นะครับ ณ ขณะนั้นนะครับ ในบัญชีของเราเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เราสามารถที่จะเช็คได้ คลิปนี้ก็จะมาสอนกันทั้งใน PC นะครับ แล้วก็ในมือถือนะครับ ผมจะเริ่มสอนตั้งแต่ใน PC ก่อนแล้วกันนะครับ วิธีการเช็คนะครับใน PC นะครับก็จะเป็นเมนูนี้แหละครับ วิธีการเข้าเมนูนี้นะครับ ก็ให้เลือกไปที่เมนูเพิ่มเติมนะปกติคุณอาจจะอยู่หน้าอื่นๆนะครับ ให้กดไปที่ตรงนี้ครับ ตัวเลือกเพิ่มเติมบัญชีนะครับที่อยู่ด้านบนขวามือนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกตรงนี้การตั้งค่านะครับความเป็นส่วนตัว และให้ไปเลือกที่การตั้งค่า มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ แล้วให้เลือกไปที่การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะอยู่หน้าที่ผมเปิดตั้งแต่หน้าต้นคลิปนะครับ โดยหน้านี้นะครับมันจะเป็นหน้าเกี่ยวกับรายงานนะครับ ว่ามีการเข้าสู่อุปกรณ์ไว้อยู่เครื่องไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็น ประวัติการเข้าสู่ระบบทั้งหมดนะครับ โดยที่ยังไม่ล็อกเอาท์ออกจากระบบ ซึ่งอาจจะเป็นมือถือเครื่องเก่าของเรา หรืออาจจะเป็นการเข้าสู่ระบบที่เราไปเข้าสู่ระบบเครื่องอื่นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่หรืออะไรเงี้ยที่เราเคยล็อกอินเอาไว้เราอาจจะลืม log off ออกอะไรประมาณแบบนี้คุณมันก็แสดงอยู่ในนี้นะครับ คุณมากดดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ มันจะดูแสดงทั้งหมดเลยนะครับสมมติว่านะครับ คุณก็มาลองเช็คดูว่าอุปกรณ์ไหนที่มันไม่ใช่อุปกรณ์ของคุณนะครับ อุปกรณ์นี้นะครับให้สงสัยไว้เสมอว่ามันยังคงเข้าสู่ระบบอยู่นะครับ ถึงมันอาจจะไม่ได้ออนไลน์อยู่หรือใช้งานอยู่เนี่ย แต่ว่ามันอาจจะมีการจดจำรหัสผ่านของเราเอาไว้นะครับ ถ้ามันไม่ใช่อุปกรณ์คุณนะครับ แนะนำนะครับให้กดที่มันตรงนี้นะครับ แล้วกดว่าออกสู่ระบบนะครับ ออกจากระบบนะครับ มันจะเป็นการทำให้ session ของอุปกรณ์นั้นๆหมดอายุ แล้วมันจะทำการเข้าสู่ระบบไม่ได้นะฮะ อันนี้คือสำคัญพอสมควรที่ต้องทำเอาไว้นะครับ หรือนะครับมันจะมีตรงนี้มันจะมีตัวเลือกอยู่2ตัวก็คือออกจากระบบก็คือตัด อุปกรณ์นั้นออกจากระบบออกจากบัญชีของเรานะครับ หรือถ้าคุณเลือกที่ตรงนี้ไม่ใช่บัญชีของคุณนะฮะ สมมุติว่ามีคนเราโดนแฮ็กนะครับ แล้ว Facebook เนี่ยเขาก็เลยมีเมนูนี้ขึ้นมาไว้ เพราะว่าสำหรับเวลาคลิกออกไปเนี่ย Facebook ก็จะให้เราสู่ขบวนการนะครับ เริ่มขบวนการรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการอาจจะเป็นตัดอุปกรณ์นี้ออกจากระบบนะครับ แล้วก็เริ่มการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวความปลอดภัยต่างๆ เพิ่มเติมขึ้นมา อันนี้คุณก็ต้องทำนะครับตามขั้นตอนของ Facebook ประมาณแบบเนี้ย แล้วก็คือเนี่ยมันจะมีการรักษาความปลอดภัยของบัญชีของคุณ มันจะมี ขั้นตอนต่างๆนะครับของ Facebook ที่รักษาความปลอดภัยของบัญชีของคุณนะครับหรือนะครับคุณจะเลือกตรงนี้เลยก็ได้ว่าให้ออกจากอุปกรณ์นะครับออกจากระบบทุกอุปกรณ์นะครับที่มันอยู่ใน list ตรงนี้มันจะออกจากระบบหมดเลยทุกอุปกรณ์แล้วคุณก็ต้องมาเข้าสู่ระบบใหม่อะไรประมาณแบบนี้นะครับแต่ว่าคุณก็ต้องมีรหัสผ่านของ Facebook ของคุณไว้เองด้วยนะครับซึ่งปกติของคนเราปกติทั่วไปก็ต้องมีรหัสผ่านของตัวเองอยู่แล้วนะฮะคุณก็มาเลือกออกจากระบบทุกอุปกรณ์นะครับมันก็จะเป็นการออกสู่ระบบหมดเลย หลังจากการออกจากระบบแล้วนะครับสมควรที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านด้วยนะครับการเปลี่ยนรหัสผ่านก็อยู่ในเมนูเดียวกันนะครับก็คือหน้านี้แท็บนี้นี่เองนะครับก็คือเข้าไปที่การเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับการเปลี่ยนรหัสผ่านมันก็จะเป็นลักษณะแบบว่าให้ใส่รหัสผ่านปัจจุบันครับก็คือรหัสที่คุณใช้งานอยู่แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ทั้ง2ที่นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับโดยปกติแล้วคนก็สมควรที่จะทำกันนะครับปกติแล้วก็สมควรที่จะทำกันนะครับถ้าสมมติว่าตรวจเจอว่ามีคนใช้งานอุปกรณ์ของคุณอยู่แล้วคุณสั่งออกจากระบบทั้งหมดแล้วไหนๆก็มาเช็คแล้วนะครับคุณก็สมควรที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านสักหนึ่งครั้งไปเลยนะครับก็คือตรงนี้เองนะครับให้ไม่เปลี่ยนรหัสผ่านทั้งหนึ่งครั้งนะครับคุณอยากจะเข้าสู่ระบบอุปกรณ์ไหนใหม่คุณก็ไปเข้าสู่ระบบที่อุปกรณ์นั้นๆนะครับอันนี้คือทั้งหมดใน PC นะครับสำหรับในมือถือนะครับก็จะทำลักษณะคล้ายๆกันนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับก็คือสมมติว่านะครับคุณอยู่ที่หน้าปกตินะครับคุณก็เลือกตรงนี้เมนูเพิ่มเติมที่ขีด3ขีดเหมือนกันนะครับให้คุณเลือกลงมาที่ด้านล่างนะครับคุณจะเห็นเมนูที่เขียนว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับแตะที่มัน1ครั้งนะครับมันจะมีเมนูย่อยลงมานะครับให้เลือกที่ไปที่การตั้งค่าอีกทีนึงนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีเมนูใหญ่ที่เขียนว่าการรักษาความปลอดภัยนะครับให้คุณเลือกการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อคุณเข้าสู่ระบบในส่วนของหน้านี้นะครับมันก็จะเป็นหน้าต่างเดียวกันเลยกับเมื่อกี้เลยนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันใน PC เหมือนกันนะครับมันจะมีอุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบอยู่ครับคุณกดเลือกดูทั้งหมดนะครับมันจะทำลักษณะคล้ายๆกันเลยจะเหมือนที่ผมอธิบายไปแล้วตั้งแต่ใน PC นะครับคุณสามารถที่จะเลือกในอุปกรณ์ของคุณได้นะว่าให้คุณออกจากรักษาความปลอดภัยหรือออกจากระบบนะครับทำคล้ายๆกันนะครับหรือจะเลือกออกจากระบบทั้งหมดเลยครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในมือถือนะครับก็จะทำเหมือนใน PC ที่ผมอธิบายไปแล้วอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสำคัญพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ใช้งานแอปในมือถือหรือใน PC ที่ใช้งาน Facebook อยู่และบัญชีนั้นๆสำคัญมากอาจจะเป็นเจ้าของเพจหรืออาจจะเป็นบัญชีทางการของเราหรืออะไรก็ช่างที่เรารู้สึกว่าบัญชีของเราสำคัญมากๆคุณก็ต้องมาตรวจเช็คความปลอดภัยของบัญชีของคุณนะเพื่อที่จะไม่ให้บัญชีของคุณอาจจะโดนแฮ็กหรืออาจจะมีคนแอบใช้งานนะบัญชีของคุณเพื่อที่จะได้รู้ก่อนเนิ่นๆนะครับอันนี้คือการรักษาความปลอดภัยในบัญชีของคุณนะครับของ Facebook นะครับก็ไปลองใช้งานกันดูนะครับแล้วก็ไปลองเช็คกันดูว่าเครื่องของคุณบัญชีของคุณมีคนแอบใช้หรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับใครที่ติดปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานฟีเจอร์นี้นะครับก็ลองคอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิปถ้าว่างก็จะมาตอบหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบครับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ